อ่ะ
สำหรับอาร์เซน่อลนะคะมีข่าวร้ายค่ะทางด้านของกาเบรียลเนี่ยล่าสุดถึงขั้นต้องผ่าตัดเลยนะคะอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมบริเวณ
ครับ อืม
hamstring เนี่ยก็คือตอนแรก hamstring มันก็มีหลายเลเวลเนาะหมายถึงว่าถ้าเจ็บแล้ว
อืม
บางทีเจ็บแล้วหายเองพักฟื้นหายเองฟื้นฟูร่างกายได้แต่ว่ากรณีของกาเบรียลมากัลเญสเนี่ยล่าสุดเนี่ยบอกมาแล้วนะคะว่าต้องผ่าตัดค่ะเพราะฉะนั้นปิดเทอม
อ่า อืม ครับ
ซึ่งเทอมนี้ก็จะปิดอยู่แล้ว
ความ ความเสียหายมันรุนแรง
มัน ใช่ ซึ่งหูอาร์เซนอลเจอปัญหาการบาดเจ็บเนี่ยพอมันกำลังได้ซาก้าได้ซาก้ากลับมา
ครับ
คือเอ้าแล้วก็อยู่ดีๆก็มีนักเตะเจ็บไปอีก
ก็คือนัดนั้นแหละ
คือมันเหมือนแบบมันเหมือน
พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอ่ะ
คนหนึ่งเข้าคนหนึ่งออก คนหนึ่งเข้าคนหนึ่งออก
อ่า
แล้วมันก็เป็น นักเตะคนสำคัญที่โห แล้วนี่ยังไม่รู้เลยนะว่ายูเนียนทิมเบอร์พักนานแค่ไหนจากหัวเข่าใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
เออ
ก็ถ้าตามข่าวเนี่ยก็บอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยประกาศยืนยันนะครับว่ากาเบรียลมากัลเญสนะครับกองหลังของพวกเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อหลังต้นขานะครับต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับก็เจ็บจากเกมที่เจอกับฟูแล่มนี่แหละครับแล้วก็จะเข้ารับการผ่าตัดแล้วก็เข้าโปรแกรมพักฟื้นแล้วก็เข้าโปรแกรมฟื้นฟูก็ยาวครับ
อืม ค่ะ อืม
กู๊ดบายสำหรับซีซั่นนี้แล้วนะครับสำหรับกาเบรียลมากัลเญสนะครับแถลงการของสโมสรก็ระบุนะครับก็ระบุเหตุการณ์นั่นแหละครับว่าระหว่างถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับในเกมระหว่างฟูแล่มเจอกับฟูแล่มเมื่อวันอังคารนะครับแล้วก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าบาดเจ็บจะต้องผ่าตัดนะครับ จะเข้ารับการผ่าตัดในไม่อีกอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ
เนี่ย วิน
แล้วก็จะเข้าโปรแกรมฟื้นฟูเพื่อเป้าหมายนะครับให้พร้อมสำหรับเริ่มต้นฤดูกาลหน้า
เนี่ยสงสารเขาด้วยดูดิ
ทุกคนในสโมสร
ดูสภาพตอนที่เจ็บอ่ะคือเขาก็เขาก็พยายามส่งสัญญาณว่าเฮ้ยแบบหยุดก่อนเจ็บแต่เกมมันยังไปต่อแล้วเขาก็พยายามคือพยายามวิ่งเนอะว่า
อืม อ่าพยายามวิ่งไม่ได้นั่งลงไปเลย
เห็นแล้ว เห็นแล้วแบบแต่คือจังหวะที่เจ็บอ่ะเหมือนกล้ามเนื้อมันออกแนวกระตุกเองอ่ะ
ใช่
แล้วก็ แล้วก็พยายามพยุงตัวเองเพื่อแบบเกมมันยังอยู่อ่ะเนอะป่ะพยายามแบบ
ใช่
ไปต่อเห็นแล้วสงสาร
คืออย่างที่เราคุยกันนั่นแหละว่า
หัวจิตหัวใจเนาะ
นักนักเตะเนี่ยมันเจ็บได้ใช่ไหมอ่ะหนึ่งเจ็บจากการเข้าปะทะ
ค่ะ
อ่ะสองแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เจ็บจาก เจ็บจากแผลเดิมที่เจ็บอยู่แล้วแล้วก็แต่อย่างเงี้ยอยู่ดีๆวิ่งและขยโยกเนี่ย
ใช่ อืม
มันน่ากลัว
ใช่ค่ะ
คือไม่ไม่ไม่ได้เจ็บมาก่อน
อืม
แล้วอยู่ดีๆก็มาแบบปุ๊บแล้วก็นั่งลงไปเนี่ยโหเอาละโค้ชนี่ขนลุกเลย
ถูก
นะครับ แฟนบงแฟนบอลที่เห็นเนี่ยน่าจะขนลุกพอสมควรเลยดูแล้วก็ล้มนั่งลงไปแล้ว
นี่นี่แบบเห็นแล้วนะนับถือใจเขาเลยเดี๋ยวดีเดินแบบเขยกแล้วเลยแบบ
อืม
แต่แต่อาร์เซนอลก็เก่งนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกแบบเนี้ย
ครับ
ก็ยังอยู่กันตรงในตำแหน่งเนี้ยเนกอะปะมันก็ถือว่าบริหารจัดการกัน
ใช่
กันได้ดีเนี่ยดูดิเห็นปะเขาก็พยายามที่จะเขยกวิ่งเพราะกลัวเดี๋ยวแบบ
อืม
เกิดพลาดแบบ เสียจังแบบจังหวะอะไรกันตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
น่าน่าเห็นใจน่าเห็นใจนะครับ
เออนะคะอ่ะก็
แต่ว่าว่าตอนแรกว่าจะแซวก็ไม่แซวแล้วเห็นนักเตะบาดเจ็บนะครับ
ไม่แซวเวลาเราเห็นอย่างนี้แล้วแซวไม่ลงส่ง
เมื่อเมื่อคืน
เห็นใจเขาดูดิลงไปนอนแล้วก็พยายามเห็นปะแล้วก็พอนอนเฮ้ยไม่วิ่งไม่ได้เฮ้ยไม่ไม่วิ่งก็ไม่ได้ก็ต้องลุกขึ้นมาช่วยก่อน
อืม วิ่งด้วยขาข้างเดียวนะ
อืม
นะครับผมอ่ะนะครับแล้วก็ยังมีอาการบาดเจ็บสำหรับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับคือ มีรายงานว่าเกมนัดแรกในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศที่จะเจอกับมาดริดในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีนักเตะตัวหลักได้รับบาดเจ็บถึงเจ็ดราย
โอ้โห โหดมาก
โอ้โห นอกจากกาเบรียลที่เพิ่งจะเจ็บแล้วเนี่ยนะครับยังมีเยเรียนทิมเบอร์ที่เจ็บในวันเดียวกันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาวันไหนนะครับแล้วก็ยังมีนะครับที่ยังไม่ฟื้นตัวหลังจากผ่าตัดก็คือทาเคฮิโร่โทมิยาสึกับริคาโดคาราฟิออรีอันนี้ก็มีปัญหาเรื่องความฟิต
ค่ะ อืม
ไคฮาแวร์ตก็เจ็บ hamstring
อืม
กาเบรียลเชซุสนะครับเข่าฉีกหัวเข่าฉีก
โอ้โหหลายชื่อ
ขนาดนั้นแหละครับ
อืม ยาวเป็นหางว่าวอะค่ะ
<laughs> ยาวแบบโอ้โห
เยอะจริง
เออจริงๆนะแต่ว่าถ้าพอฟังพี่ดีนาพูดมันก็เออพอมานั่งนึกก็เออจริง
ๆ อืม
เพราะว่าเจ็บขนาดนี้
ใช่
ก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ
ถูก
อีก อีกสองทีมที่เจ็บประมาณนี้แต่ไปอยู่ด้วยกันตรงนู้น
<laughs>
ทั้งแมนยูแล้วก็สเปอร์นะครับก็นะก็ต้องพัฒนา
เขารักกันเนี่ยเขาเป็นเพื่อนรักกัน
พัฒนาตัวเองขึ้นมาให้เท่าอาร์เซนอลนะครับขนาด
ค่ะ
ตัวเจ็บขนาดนี้ก็ยังอยู่รองรองจ่าฝูง
ใช่